ไม่มีความจำเป็นต้องทนต่อไป ไม่รู้จะทนทำไมกับคนแบบนี้ คิดจะคอยทำลาย ทำลาย ทำลายทุกทีเรื่องอย่างนี้ต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน
พอต่อยปุ๊บเนี่ยพี่อมพี่อมไปอย่างนี้เลยปุ๊บเนี่ย
รับจัด
ใช่ ครับผลักเอ่อพี่ดาวออกแล้วมารับพี่จัน รับพี่จันเสร็จปุ๊บในจังหวะนี้พอบิดพอโดนถีบปุ๊บหลบมาดึงตัวเองลงมาแต่จับมือ เนี่ยคือดันทางนี้ไว้ปุ๊บพอทางนี้ต่อยตรงต่อยตรง ต่อยตรงมาเนี่ย ถึงจะปัด ปัด back ลง คือล็อกล็อกมันคล้ายๆมือ คือใช้ใช้ความไวครับคือปิดมาอย่างเงี้ยปุ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเตะลงเสร็จปุ๊บพี่พิมพ์ต่อยพี่พิมพ์ต่อยตรงต่อยตรงปุ๊บปัดปุ๊บลง back ลง ปุ๊บ อ่า สองจับปิดเลยแล้วเข้าคอล็อกคอนั่นนะครับ ถ้าพี่อม ถนัดซ้ายก็เอาซ้ายเนี่ยจับมา อ่าแค่แค่เอามือ
พี่จะล็อกข้างนี้ล็อกข้างนี้
ถ้าล็อกข้างนี้ล็อกข้างเออ
ได้หมดเอาที่สบายใจเอ้ยเอาที่ไหน
นั่นไง
ถนัด
ลอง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 ก่อน
ต่อยตรง ช่วยบิดม้วนมาให้ และพี่อมจะได้ถนัดด้วย จะได้ง่ายกับทั้งสองฝั่ง
ลองเร็ว
เสียแรงน่าจะปล่อยให้ถูกยิงตายไปซะ ปล่อยคนเดี๋ยวนี้
ไม่มันจับไว้ไอ้บล็อกให้ทันบล็อกไว้
จบที่ลังเลลังเล
อะไรนะ
คงแบบบอกให้
ได้ครับแล้ว เตะ เตะปุ๊บปัด back ลง ต่อย
ปักปักมือไปแล้ว
ปักคัดได้ได้แค่นี้
เลยเหรอ
ได้เดี๋ยวคัดก่อนได้ แล้วค่อย insert เออ
สะบัดให้เหลืออันเดียว นั่นแหละแล้วก็ล็อก
มา เข้าที่เดิมนะคะจักจั่นมาไหมไหน
คิดจะใช้คิดจะยืมมือตำรวจเล่นงานคู่แข่งอย่างเจ๊จูเหรอ
เฮ้ยเขามีแอบแบบ feel TikTok นะ
เออ feel TikTok นิดนึงขยับนิดเดียว
แล้วถ้าเกิดเพื่อนมาบุรี
เป็นเสือแสบไง เสือแสบ
แล้วรู้ว่าเรื่องนู้นจะมาไหม รู้ทำไม เรื่องยิงจะเรีย เรื่องอะไรยก
ซัดแรงมาแค่ไหนแรงไปแค่นั้นถึงเวลาต้องโดนต้องโดนต้องลงโทษฉันต้องจัดการไม่ให้มันเหลือ